Solar mamamoo กับคอนเซปต์โกนผมและตัวตนในโซโล่อัลบั้มแรก Solar mamamoo ที่กำลังเตรียมปล่อยผลงานโซโล่อัลบั้มแรกของเธอหลังจากเดบิวต์เป็นระยะเวลา 6 ปีในฐานะสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ป และเธอได้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ อีกครั้งด้วยลุคที่ปรากฏในทีเซอร์คอนเซปต์อัลบั้มนี้ โซโล่อัลบั้มแรกของ Solar ที่มีชื่อว่า Shake It Up จะปล่อยออกมาในวันที่ 23 เมษายนนี้ เวลา 6 โมงเย็นของเกาหลี ซึ่งขณะนี้เธอกำลังส่งทีเซอร์ต่างๆ ออกให้เห็นชมกัน และทีเซอร์ที่ได้ความสนใจอยู่ในตอนนี้คือรูปและคลิปที่ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 16 และ 17 เมษายน เธอให้บรรยากาศลึกลับน่าหลงใหลโดยมีเวลเจ้าสาวคลุมปกปิดใบหน้าอยู่กับเมคอัพลุคพร้อมทรงผมที่สร้างความประทับใจให้ทุกคนคือการโกนผมนั่นเอง เป็นการท้าทายตัวเองของ Solar ที่ใช้คอนเซปต์โกนผมซึ่งไม่เคยมีศิลปินโซโล่หญิงในวงการเกาหลีมาทำมาก่อน และเป็นการพิสูจน์ว่าเธอสามารถนำเสนอความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะในลุคนี้ที่แข็งแรงดุดันและห้าวหาญมั่นใจกว่าเคยได้เป็นอย่างดี หลังจากที่กระแสพูดถึงคอนเซปต์โกนผมของ Solar เธอได้เปิดเผยความรู้สึกเกี่ยวกับอัลบั้มนี้ว่า Solar solo อัลบั้มแรกของ Shake It Up จะเป็นการแสดงให้เห็นทุกคน ได้เห็นถึงตัวตนของฉันค่ะ ฉันเตรียมหลาย ๆ อย่างไปทีละสิ่งทีละสิ่งเลยค่ะ โดยเฉพาะคอนเซปต์โกนผมนี้ที่ได้ความยอมรับจากผู้คนขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ฉันอยากถ่ายทอดความเป็นตัวฉันเองลงในอัลบั้มนี้ผ่านเพลงที่ทุกคนจะพูดถึงฉันในตอนนี้ แบบที่ได้เห็นกันค่ะ ฉันว่าฉันพยายามถ่ายทอดออกมาในทางที่เป็นตัวฉันเองที่สุดเลยค่ะ